ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และผู้ติดตามหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านครับ วันนี้เสนอหวยลาวทดสอบงวดสิบเอ็ดมีนาหกห้าครับ หลังจากที่ถูกไปแล้วสองงวด ซ้อนๆนะครับ งวดนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะ นี่คือหวยลาวสิบเอ็ดมีนาหกห้าครับ สี่ตัว เก็บหน้าจอไว้ครับสี่ตัว ตรงๆนะ ทดสอบอีกครั้งนะครับไม่รู้ว่าจะ ถูกเป็นงวดที่สามหรือเปล่าเนาะ นี่ตัด ตัดด้วยแต้มแล้วเหลือหกสิบห้าชุดสี่ตัว อันนี้ตัดเป็นสามตัว เลือกเล่นเลยครับจะเอาสามตัวหรือสี่ตัว หวยลาว อันนี้ตัด ด้วยแต้ม ก็เหลือยี่สิบสามชุดสามตัวเนาะ บนนี้ก็ตัดสองตัว อันนี้ตัดด้วยแต้มมันเหลือ สิบชุด ในนี้ยี่สิบห้าชุดบน ตัวที่ยังไม่ได้ตัดแต้มนะ ต่อไปล่างครับ ล่างชุดเต็มนะ แล้วก็ล่าง ตัดด้วยแต้มและเหลือสิบสามชุด งวดที่แล้วเข้าทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะ เดี๋ยวไปดูสูตรเก่าที่เข้าตั้งแต่วันที่เจ็ด ส่วนสูตรนี้นี่เข้าวันที่เก้านะครับ สูตรเก่า และนี่สูตรเก่า สูตรเก่าตัดด้วยแต้ม ถูกสองงวด ตั้งแต่งวดวันที่เจ็ด วันที่เก้าวันนี้วันที่สิบเอ็ดนี่จะถูกไหม เนี่ยครับศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นี่ชุดเต็มสูตรเก่า สูตรตั้งแต่วันที่เจ็ดนะ ยังเดินดีอยู่ครับ สรุปแล้วนี่ สองชุด บนจะชนกันที่ สำหรับชุดที่เน้นนะสำหรับคนที่ทุนน้อยนะ บนเนี่ยจะชนกันอยู่ที่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ น่าจะกันศูนย์แปดด้วยมั้ง แต่ถ้าตรงหลักนี่ก็แปดศูนย์แต่ชุดที่เน้นก็คือสองศูนย์ครับ โอเคครับ หมดแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดีครับ ครับลองวัดดูครับเสี่ยงดวงกันนะ ไม่มีทางเลือกแล้วยุคนี้ครับ